ถ้าอีกคนงอนอีกคนจะง้อยังไงคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็ต้องปรับปรุงตัว
比较生气
ใช่ต้องถ้าทำผิดก็จะแบบปรุงตัวแต่ไม่ผิด
ใช่อย่างเช่นว่าแบบ
แต่ไม่ผิด
ว่าแบบ
เอ๊ะ
เราเล่น
คือไม่เคยผิด
他真会吵自己，但他都没有做
ไม่ค่อยงอนหรอกไม่ค่อยงอนถ้างอนก็ไม่บอกนะคะ
哦，是好孩子。
อืม
คืออีกฝ่ายรู้ได้ไงคะ
ไม่รู้ค่ะใช่
อ๋อ
ชอบมาบอกทีหลัง
ชอบมาบอกทีหลังใช่ชอบมาบอกตอนที่หายแล้ว
อ๋อ 就是
事后事后说，直接回复是
ชันเย่า
啊，สัญญา
山药。
คือหมีอาบแค่แบบสองนาทีเสร็จอะ
ใช่
ลูกหมีฮู้เสร็จแล้ว
ยังเก็บกระเป๋าหนูเก็บเก็บลูกหมีเดินเข้าไปอาบน้ำหนูยังเก็บไม่เสร็จเลยลูกหมีออกมาแล้วใส่ชุดนอนแล้วหนูอาบน้ำแล้วเหรอ
คือที่หนึ่งของการอาบน้ำเร็ว
ใส่ชุดนอนแล้วด้วยใช่
อันนี้คือนานมากนานแบบ
สระผมมา
ไม่ต่ำกว่าสามสิบอะมีให้จริง
中
คือจนหลับแล้วคือจนลุกขึ้นมาใหม่เรายังอาบไม่เสร็จเลยอะ
มี bestie ทุกคนเราก็ดีใจมากๆแล้วแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือ ปีหลังจากนี้อะไรเงี้ยค่ะก็กับลูกหมีก็อยากจะไปในอีกหลาย ๆที่หลาย
อืม
ๆ เมืองที่เรายังไม่เคยไปเพื่อไปหาแฟนๆ
อืม
ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
อืม